Good morning ครับทุกท่าน สวัสดีครับ ผม HugAsia ครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าธนาคารกรุงเทพ นี่คือเขาเรียกถนน ถนนอะไรวะ นี่ครับพิพิธภัณฑ์ครับ Khon Kaen Museum and this is Bangkok Bank. We gonna have is like late lunch, no, late breakfast, brunch. จอดรถตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวแคะเคยมาถ่ายแล้วรอบนึงเตี๋ยวแคะ ผมสั่งบะหมี่ อันนี้เป็นปลาใช่ไหมพี่ นี่ปลา
ปลา
อ๋ออันนี้ทำพิเศษ
อันนั้นเป็นหมู
หมู
ลองกินดูไหมล่ะอร่อยไหม หมูเนี่ย
ไม่เอาส่วนใหญ่เขากินเย็นตาโฟกันไหมพี่ที่นี่
ก็แล้วแต่ต้มยำนี่ก็อร่อย
ต้มยำดีกว่าต้มยำแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมไปพิเศษเลย เอาอะไรแม่ ก็ผมสั่งเป็น yellow noodle with a shrimp, no, shrimp meatball ใช่ สงกรานต์ปิดไหมเฮีย
ปิดนะปิดตามราชการเนี่ย
พรุ่งนี้ เริ่มพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็ปิดแล้วขายวันเดียว
เรือ60
วันเท่าไหร่
บาท 40
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวแคะ for regular 50 บาท special 60 บาทครับ shrimp noodle ครับ เป็น yellow noodle with a minced pork, fish meatball, shrimp meatball, and that's it. They put some seasoning already. มี chili, sugar, sour sauce ลองดูครับว่ารสชาติเป็นยังไง Sour. Sour a little bit. Gonna add some sugar, a little bit of chili and fish sauce. It was sour because lemon, they put lemon juice. แม่กินเส้นหมี่ครับ
พี่เป็น
โคตรแซ่บอร่อยมาก อร่อยละ อันนี้พอกินได้แล้วใส่หนังปลาไปหน่อย เป็น fish skin หนังปลาครับ แม่ลองหนังปลาอร่อย
นี่เอาหมูก้อนมาเลย เอามาให้หมดเลยก็ได้
มันออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย It's sour and sweet and sour. ผมแม่เหรอชอบไหม ไม่ปรุงเลยเนี่ย ปรุงอยู่
ใส่พริก ใส่ถั่ว
ใส่พริกใส่ถั่ว
ก็
เราเป็นนี้ป่ะล่ะ
ไม่เอาเลย ชุดงาน so good. สุดยอดครับ จานนี้น่าจะอยู่ประมาณ70 บาท I think it's about 70 บาท แม่หนักไปไหม Flavorful, very good taste. โอ้โหกินหมดแล้วเว้ย ของจริงว่ะคนนี้ว่ะ
หมู กินหมูไหมให้
อืม
เต้าหู้ไหม
กินเลย ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวแคะครับ หรือก๋วยเตี๋ยวเอลวิส ที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเอลวิสเพราะว่าที่นี่นะเนี่ยให้ดู
เจ้าของร้านชอบกินมาก
เนี่ยครับ because เจ้าของร้านชอบเอลวิสมากครับ The owner
ไลฟ์โซเอลวิส
like Elvis Presley, so we call Elvis noodle. He is really like Elvis Presley, so the name of the noodle shop is Elvis Noodle. อิ่มไหมล่ะแม่ เอาอะไรไหม ฮะ
แล้วเต้าหู้
เอามาดิ มูกไหล
ยกเว้นว่าหลังจากนี้หนูจะไป
ไป ไหน
อันนี้โทสเด็ก
ที่ไหนอะ
ไม่ต้องฮันนี่โทสจะต้องรอ หนูอยากกินอะไรหลังจากนี้ กินชาเขียวอะไร
เออ ไป กินชาเขียวก็ได้ไป เดี๋ยวไปแบงก์ก่อน
ต้องไปแบงก์ก่อนอยู่แล้ว อุ้ยเสียงอะไร
ฮะ
เสียงช้อนกัดฟันฟันกัดช้อน
อ๋อหนูลืมเอาเมื่อวานหนูลืมกลับบ้านไปเลย จ้า
ไม่เป็นเอาแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
อิ่ม
จ้า เมื่อวานลืมเสียงเพลงเลย
Right.
คิดตังจ้า
จ้า หนังปลาถุงหนึ่งนะคะ
ครับ
50 70 กับ70 140ค่ะ จ้า
140 บาท for
ถูก
the total 140 baht or it's about
7
$3.5. Thanks for watching. Very good food. Elvis noodle.